สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เกมเช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา หมื่น บาทถ้วนอุปกรณ์ได้เต็มๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi ก็จัดแถมให้นะครับ ประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรีแล้วก็ทำการลงเกมฟรีให้เป็นบางเกมนะ ถ้าเกมไหนไม่เสียเงินหรือโหลดฟรีแจ้งได้เลยนะครับเราโหลดให้ถึง สาม เกมเลยอ่ะโอเคเรามาอยู่กับเกม GTA V FiveM นะครับเพื่อนๆคงเคยเห็นชุดนี้กันแล้วนะครับชุดนี้เป็นชุดที่อัปเกรดมาจากชุด แปดพันห้าร้อย บาทนะชุดนี้รวมชุดเปลี่ยนการ์ดจอเพิ่มนะครับเป็น จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สอง จิก ดี ดี อาร์ ห้า เพิ่มอีกแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองได้ชุดประมาณนี้เลยนะครับ หมื่น บาทถ้วนได้อุปกรณ์เต็มๆ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเล่นเกม GTA V FiveM กันนะครับว่าจะลื่นขนาดไหนแล้วก็เฟรมได้เท่าไหร่นะครับแต่ขั้นต้น ก่อนหน้านี้ที่ที่ดูกัน แปดพันห้าร้อย ก็แจ้งสเปคไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบกันอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนที่จะทำการเล่นเกมกันอ่ะโอเค ชุดนี้นะครับเป็นชุดแบบผสมนะมือหนึ่งผสมมือสองเออมีอะไรบ้างมาเริ่มกันตั้งแต่ตัว ซี พี ยู นะครับอันนี้ใส่กระจกไปแล้วนะ ซี พี ยู นะครับตัวนี้เป็น ไอ ห้า สองห้าศูนย์ศูนย์ พี่เกมครับทำไมเป็น ซี พี ยู รุ่นอ่าเป็น ไอ ห้า Gen สอง ทำไมไม่ไปเล่นแบบ ไอ สาม Gen เก้า หรือ Gen สิบ เนื่องด้วยราคานะเฉพาะชุดนี้เลยทั้งชุดเนี่ยมันแค่ หมื่น บาทเท่านั้นนะครับถ้าเราไปเล่นแบบพวก ไอ สาม Gen เก้า Gen สิบ แค่ ซี พี ยู อย่างเดียวก็เกือบ สามพัน แล้ว มันก็จะไม่มีงบในการ ใส่ในส่วนอื่นนะ ซี พี ยู ไอ ห้า สองห้าศูนย์ศูนย์ speed สามจุดเจ็ดศูนย์ สี่ core สี่ thread นะครับ แรม แปด นะครับ แรม แปด จิก สี่ จิก สองตัวรวมกันเป็น แปด การ์ดจอตัวนี้ของใหม่นะครับการ์ดจอของใหม่ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สอง จิก ดี ดี อาร์ ห้า รับประกันให้ สาม ปี ตัวนี้ของใหม่แกะกล่องกันเลยนะครับในส่วนของ เอส เอส ดี ตัวนี้จะเริ่มอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ของทาง Apacer อ่าจริงๆตัวนี้มีประกันติดอยู่นะครับมีประกันอ๋อติดอยู่ที่นี่นะครับติดอยู่ที่ตัว ตัวอันนี้แล้วนะครับตัว เอส เอส ดี แล้วนะครับมีประกันนะแต่พี่เกมขอแจ้งก่อนว่าทางร้านจะตีคร่าวๆให้อยู่ที่สามเดือนเต็มนะครับตัวนี้รับประกันจากทางร้านสามเดือนสามเดือนเต็มถ้าหลังจากนั้นตัวนี้มันถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีประกันติดของมันเองเลยนะหนึ่งปีนะครับนี่ราคามือสองจริงๆแต่ได้ประกันสูงมากนะครับรับประกันให้สามเดือนแต่ของประกันของมันเองติดน่าจะติดอยู่ประมาณหนึ่งปีนะครับในส่วนของ อ่าอะไรอีกอะ power supply นะ power supply เป็นห้าร้อยวัตต์ full ตัวนี้สามารถต่อการ์ดจอเพิ่มเติมได้ถึงสี่เอ่อถึงหก pin เลย รับประกันให้สามเดือนเช่นกันแต่ตัวมันเองเนี่ยมีประกันติดอยู่ด้วยนะมีประกันติดอยู่น่าน่าจะหนึ่งปีเช่นเดียวกันนะครับรับประกันของตัว เอส วาย เองเนี่ยหนึ่งปีแต่ทางทางเพจพี่เคลมให้เลยว่า ส่งเคลมกับพี่ได้เลยสามเดือนเต็มนะครับในส่วนของเมนบอร์ดเช่นเดียวกันรับประกันให้สามเดือนนะเป็นเมนบอร์ดของทาง Longwell เอช หก หนึ่ง เอ็ม ตัวนี้รับประกันจากพี่สามเดือนเช่นเดียวกันแต่มีประกันติดอยู่น่าจะประมาณหกเดือนนะครับถ้ามีปัญหาในในระยะเวลาสามเดือนเปลี่ยนกับพี่ได้ถ้าหลังจากนั้นส่งเคลมได้เลยกับทางศูนย์ Advice นะในส่วนของ ตัวไหนอีกตัวเคสนะครับ ตัวนี้ตัวเคสของทาง ซึนามินะครับ ตัวนี้ของทางซึนามิก็สามารถเปลี่ยนไฟได้ด้านหน้าเนี่ยมีพัดลมให้หนึ่ง สอง สามนะครับด้านหลังหนึ่งตัวนะครับ เปลี่ยนไฟได้เลยนะเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนไฟตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดเปลี่ยนไฟได้หลายโหมดหลาย step นะเลือกใช้กันเลือกดูกันได้นะเคสของทางซึนามิในส่วนของจอตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ตัวจอของทาง Acer สิบแปดจุดห้า หรือ สิบเก้า นิ้วเป็น segment แบบ เอช ดี หนึ่งพันสามร้อย เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีแผ่นรองเมาส์ให้แผ่นใหญ่ แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับของทาง เอ็ม ดี Tech เออตัวนี้สามารถปิดเปิดไฟได้นะครับ ปิดเปิดไฟได้อ่าแบบนี้ แล้วก็เมาส์สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ สาม ความเร็วอ่าชุดนี้ตัวเมาส์คีย์บอร์ดก็รับประกันให้เป็นของใหม่ของทาง D-Tech นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปี แผ่นรองเมาส์ก็มีให้ด้วยนะครับ ตัวรับ Wi-Fi ตัวนี้ก็จัดให้นะครับ เป็นของ D-Link หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกอ่าแต่ความจริงมันจะรับได้อยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมกะไบต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะอัพให้อินเทอร์เน็ตแรงของนี้สามารถเล่นสายแลนที่บ้านได้ หูฟังนะครับ ก็ตัวนี้ก็จัดให้นะครับ ตัวนี้มีไมค์อยู่ในตัวเป็นหูฟังแบบเริ่มต้น เออ ชุดนี้ก็พูดง่ายๆคือก็จัดให้ครบเซตอยู่เหมือนกันนะ จัดให้ครบทุกอย่างเหมือนกัน เอาไปถึงก็สามารถที่จะเสียบปลั๊กเล่นได้เลยนะ ในส่วนของตัวแปลงสายแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ to วี จี เอ ตัวนี้พี่เกมแถมให้ปกติลูกค้าต้องซื้อเพิ่มนะ แต่คราวนี้พี่มองว่าการ์ดจอเนี่ยมันเป็นการ์ดจอรุ่นใหม่ ซึ่งจอเนี่ยมันเป็นจอ standard มันสามารถต่อกับ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ เออ พี่เกมก็เลยใช้สายแปลงให้นะครับ แบบ เอช ดี เอ็ม ไอ to วี จี เอ ต่อเข้ากับจอนี้ได้เลยนะครับ พูดง่ายๆคือ เอาการ์ดจอตัวนี้ไปเสียบกับ เอช ดี เอ็ม ไอ จอใหม่ๆก็ได้นะ แบบจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว จอ ยี่สิบเจ็ด หรือจอทีวีต่อได้เลยเพราะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งจอแบบนี้ก็มีสายแปลงให้พี่เกมก็เลยแถมสายแปลงให้อีกหนึ่งตัว โอเค อุปกรณ์แบบนี้ครบเซ็ตครบชุดเป็นแบบมือหนึ่งผสมมือสองอ่า มันจะได้ผสมกันแล้วก็ราคาจะได้ไม่สูง แล้วก็อยู่ในงบที่ลูกค้าต้องการนะ น้องคนนี้บอกพี่เกมผมอยากได้คอมประมาณ หนึ่งหมื่น บาท พี่เกมก็เลยจัดแบบนี้นะครับ จากชุด แปดพันห้าร้อย เพิ่มอีกนิดเดียว หนึ่งพันห้าร้อย ได้การ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สองจิก ดี ดี อาร์ ห้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเล่นเกมได้ลื่นขนาดไหนนะ FiveM เล่นลื่นกี่เฟรม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาละเราตั้งกล้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตั้งเป็นมุมแนวนี้ละกันจะได้เห็นว่าเล่นเล่นจากเครื่องนี้จริงๆ แล้วก็มีมือพี่เกมเองจริงๆนะครับ มาเรามาดูว่า หนึ่งหมื่น จะเล่น จี ที เอ V FiveM ได้แบบไหนนะครับอ้าวตอนนี้ก็มืดแล้ว ในห้องนี้นะครับ ในเซิร์ฟนี้ ห้องสี่คิงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่พี่เบียร์เล่นกับพี่ไปเมื่อวันนั้นนะครับ แล้วคนก็เยอะด้วยนะครับ คนเยอะประมาณร้อยห้าสิบคน นะครับ คนอ้าวแล้วเราซื้อรถแล้วแล้วรถเราอยู่ไหนอะ ตอนนี้โอ้โหคนเต็มเลย คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมากเฟรมก็ถ้าในเมืองในเมืองนะอ่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบ โอ้ยคนเต็มเลยแต่ถ้านอกเมืองร้อยบวกนะครับแต่ตอนนี้พี่เกมตั้งค่าแบบ standard ไว้เพื่อที่จะให้มันล็อกเฟรมอยู่ที่หกสิบเฟรมนะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นเร็วๆเนี่ยบางทีเฟรมมันสวิงแปดสิบบ้างเก้าสิบบ้างกลับมาห้าสิบกลับมาหกสิบจังหวะสวิงพวกนี้มันจะทำให้เกมมีอาการกระตุกนะครับกึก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 แต่คราวนี้พี่เกมมองว่าเดี๋ยวจะตั้งค่าแบบ standard ให้เวลาเล่นออกนอกเมืองในเมืองก็ลื่นได้ตลอดอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับชุดนี้ก็สามารถเล่นได้นะคนเยอะๆก็เล่นได้แต่ถ้าเยอะจัดๆต้องต้องทราบก่อนว่า มันเป็นชุดราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับถ้าคนเยอะจัดๆมีอาการแน่นอนเพราะมันแค่ หนึ่งหมื่น เนาะแต่ถ้าอยากจะไปอัพสเปคในส่วนของการ์ดจอเพิ่มอุ้ย ก็อัพได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่ารถยังขี่ได้อยู่ไหม อ้าวขี่ไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะครับ เฮ้ยแล้วคนหายไปไหนกันหมดอ่ะ อ้าว คนหายไปไหนกันหมดอ่ะตายกันหมดแล้วเหรอ เฮ้ยคนหายไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ยอ๋อมันทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันวะเต็มเลย อืม อันนี้มันโรงเรียนเราปะเนี่ยเขาทำภารกิจอะไรกันเหรอ อ่านี่ก็มาเล่นกันแบบคนเยอะๆให้ดูนะครับจะได้รู้ว่าเล่นได้หรือไม่ได้นะแต่นอกเมืองบอกเลยสบายๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองนะครับเข้าไปในเมืองแล้วแบบคนเยอะๆเราไปดูที่โรงเรียน โรงเรียนอื่นบ้างนะ ไปดูโรงเรียนอื่นบ้างครับว่ามีคนอยู่ไหมอุ้ยขอโทษขอโทษครับ เฮ้ยทำไมวะเนี่ยนะ ขอโทษครับขอโทษครับเขาไม่ได้ยินเราเราไม่มีไมค์ขอโทษทีเอ้า มันมาชนเราทำไม มันเอาเราแล้ว <laughs> หนีก่อนหนีก่อน มันไม่ตามนะ อุ้ย เดี๋ยวนี้คนเขาขับรถชนกันอย่างเดียวเลยเหรอโหดจัง ไปดูอีกโรงเรียนหนึ่งที่มีคนอยู่มาเยอะแต่เซิร์ฟนี้คนเยอะจริงๆนะเพื่อนๆเซิร์ฟนี้คนเยอะจริงๆ นี่โรงเรียนอะไรเนี่ยโรงเรียนเราปะ เฮ้ยโรงเรียนเราเราใส่ช็อปได้ นะครับเดี๋ยวขอเดี๋ยวใส่ช็อปกัน อ๋อบี โรงเรียนเรานะครับเราใส่ช็อปได้นะ โอเคใช่ไหมโรงเรียนเดียวกันไหมอ้าวไม่ใช่หรอไป ไปก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่คนละโรงเรียนไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนผิดโรงเรียนผิดโรงเรียนเราต้องอยู่โรงเรียนอีกที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับ โอ้โหแย่แย่แย่เราอยู่โรงเรียนนี้ นี่นี่เราอยู่โรงเรียนนี้เราต้องกลับบ้านเรานะครับ พี่เบียร์ชวนพี่เกมเล่นเมื่อก่อนพี่เล่นไม่เป็นนะแต่ตอนนี้เริ่มพอเริ่มเริ่มรู้นิดนึงแล้ว เดี๋ยวใส่ช็อปใส่ช็อปกลับบ้านก่อน <laughs> บีบแต่ <laughs> ปี๊บบีบ ใส่ช็อปกลับบ้านนะครับเราจะรอดตายนะครับเราจะไปดูเพื่อนว่าเราเพื่อนเราทำอะไรกันอยู่แต่ถามว่า เวลาโหลด mod เยอะๆเนี่ยก็มีอาการบ้างนิดๆหน่อยๆอันนี้ต้องยอมรับในส่วนของคอมราคา หนึ่งหมื่น บาทเนาะต้องแจ้งให้เพื่อนได้ทราบกันถ้าเราคาดหวังว่ามันแบบเฮ้ยพี่มันต้องลื่นปื๊ดป๊าดเลยอันนี้ต้องต้องทราบราคาก่อนว่ามันราคาไม่ได้สูงมากเอ่อพี่เกมก็ อยากจะแจ้งตามความจริงถ้าออกนอกเมืองบอกเลยว่าลื่นมากๆนะครับแต่ในเมืองก็อาจจะมีอาการนิดๆหน่อยๆแต่ถามว่าลื่นไหมก็ลื่นนะครับเฟรมก็ถือว่าใช้ได้เลย ห้าสิบหกสิบ อยู่ประมาณนี้ในเมืองนะแต่ถ้านอกเมืองเป็นร้อยนะครับขอแจ้งให้ทราบ โอเค เฮ้ยอันนี้พวกเราป่ะไอ้พวกนี้ป่ะที่มันใส่เสื้อสีดำอ่ะ เฮ้ยเราต้องไปช่วยเพื่อนครับ เราต้องไปช่วยเพื่อนครับ
มาดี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 เฮ้ยไอ้เหี้ยใครเอ้าไอ้เหี้ยใครขับรถชนตายไว้สัตว์ เอ้า ไอ้ไอ้มีจ่อมาตาย เฮ้ยไอ้เหี้ยกระดกชนไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนว่ะ
ไอ้เหี้ย กูเลยไอ้เหี้ย
เราแค่อยากมาลองคอมเฉยๆนะเขาไม่รู้ว่าเขาสู้กันอยู่
ไอ้กระดกชนกูดี
โอเคโอเค
อืม
เอาตายไปแล้วโดนแทงตายเลย
ชนกูแล้วมึงหนึ่งหนึ่งกับกูดีกว่า
โคตรโหด
พ่อไงควาย เฮ้ยพี่เขียว เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ท็อกซิก มึงดูบูไอ้บูมันขับรถมา
โอ้ยโอ้ยโคตรโหด อ่ะก็ประมาณนี้พี่เกมก็เล่นให้ดูแบบสนุกนะครับแล้วชุดนี้นะครับก็ จะทำการจัดส่งแล้วนะครับจาก
หัวเขียว
ราคา แปดพันห้าร้อย อัพการ์ดจอเพิ่มนะครับอีกแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะก็ได้เป็น หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจชุด แปดพันห้าร้อย หรือ หนึ่งหมื่น บาทก็แจ้งได้นะครับชุดตัว หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ก็ยังอยู่นะอ่าสามารถที่จะอัพหรือลดก็ได้อยากจะได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็ได้ก็ใส่เป็น เจ็ดสามศูนย์ แต่ถ้าอยากจะอัพเป็น หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ในเครื่องด้านซ้ายนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ ยังอยู่นี้ยังรอเพื่อนๆสั่งกันได้นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวรอพี่เกมเกิดก่อนแล้วกันมันอีกนาทีหนึ่งก็เป็นเครื่องนี้ นะครับชุดนี้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะแต่ตัวนี้จะเป็น ไอ ห้า สามห้าเจ็ดศูนย์ เลยแล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เอส เอส ดี จะเยอะหน่อยแล้วก็ ซี พี ยู ก็จะแรงขึ้นนะครับเป็น ไอ ห้า สามห้าเจ็ดศูนย์ เออคอคอคอร์ดมันจะสี่ core สี่ thread แล้วก็ speed จะ สามจุดแปด ถ้าพี่เกมจำไม่ผิดนะ สามจุดแปดศูนย์ เลยนะแล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ เยอะนะครับลงเกม พับ จี ได้ Free Fire ไฟว์ เอ็ม แล้วก็ Valorant ไว้แล้วนะครับ พี บี ลงไว้หมดเลยก็คือลงลงเกมได้เยอะอ่าก็ประมาณนี้นะชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถ้าคนไหนสนใจก็ยังแจ้งกันได้อยู่นะครับการ์ดจอเป็นตัวใหญ่นะ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า เป็นแบบ โอ ซี นะโอเค ของเราใกล้เกิดละ ของเราใกล้เกิดแล้วตัวนี้
อาจารย์เป็น
งบ หนึ่งหมื่น เล่น ไฟว์ เอ็ม เขาบอกว่าเล่นได้นะครับเล่นได้นะเดี๋ยวเราไปรอเราเกิดอีกทีนึง นะครับ ตอนนี้เราโดนแทงตาย เราจะวิ่งหนีไปแล้วมันจะฆ่าเราอีกไหมเนี่ย เราจะขึ้นรถเราก็จะหนีไปเลยครับ คนเต็มเลยครับนอนกิ้งเกือกกัน ไปแล้วบ๊ายบายไม่อยู่แล้ว หลบให้ครับหลบให้ โอ้ยมีไซเรนด้วย โอ้โหตีกันยับเลย เสื้อช็อปสวยมากเลยคันนี้ <laughs> ตีกันเละโอ้โหโคตรโหด อืม แล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ยบ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่เกมอยากรู้จริงเลย แต่ขอแอบก่อน ขอแอบแอบซ่อมรถแอบแอบซ่อมรถแอบอันนี้ก่อน เติมเลือด โดนโดนแทงมาทีเดียวตายเลยโคตรโหดเลย อ้าวเราไม่มีนี่แล้ว เราไม่มีผ้าพันแผลนะครับ ที่ซ่อมรถเราก็ไม่มีแล้วนะครับ โอเคเราต้องไปหาซื้อ เพราะฉะนั้นเราขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ แต่ตอนนี้เราจะโดนแทงตายซะก่อน นะ ปึ๊บนะพี่เบียร์เอาชุดพี่เกมอ่ะไปเล่นจนแบบ แต่งไม่หล่อเลยอ่ะไม่หล่อเลยอ่ะไม่ถูกใจเลย แย่งไปเล่นได้ยังไงเนี่ยอ่าไม่เข้าทางนี้เข้าอีกทางหนึ่งสิ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับทักกันเข้ามาได้ที่ทางเพจ IGamePCcom เพจ IGamePCcom เนี่ยพิมพ์เหมือนกันกับตัว YouTube เลยนะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ไปหาที่ Facebook ก็จะเจออ่าก็จะเจอ เพจ IGamePCcom เลยนะครับจะเห็นพี่เกมยืนอยู่หน้าอ้วนๆอยู่นะครับ <laughs> ถ้าเป็นชุดมือผสมตอนนี้เริ่มที่จะกลับมาทำแล้วนะเพื่อนๆสามารถสั่งกันไว้ได้เลยเอ่อชุดมือผสมเนี่ย ก็อาจจะกลับมาทำเพราะว่าเพื่อนๆขอเข้ามาเยอะเลยว่าพี่เกมผมอยากได้ราคาที่มันแบบว่า ไม่เกินหมื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็อาจจะเอา เคแบงค์ สแกนลายนิ้วมือ ไม่ใช่นี่มันกสิกร เราจะไปซื้อของ ไป เราจะไปซื้อของร้านซื้อของพี่เบียร์บอกว่ามันจะเป็นร้าน market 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 เขียวๆอ่ะแบบนี้ป่ะอ่ะโอเคเจอละ แบบนี้ เดี๋ยวเราซื้อของเสร็จเราจะไปวิ่งถนน นอกเมืองกันนะครับเราไปดูกันว่าจะลื่นขนาดไหนแล้วก็เฟรมจะได้เท่าไหร่เพราะว่าในเมืองเรา test และก็ถือว่าใช้งานได้เล่นได้นะครับถ้าเจอคนเยอะจัดๆเลยก็อาจจะมีอาการบ้างนิดหน่อยนะตามภาษาเนาะแต่ถ้าคนแบบยี่สิบคนสิบห้าคนอันนี้บอกเลยว่าสบายนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะ ทั้งเรื่อง อ้าวคนเนาะ ทั้งเรื่องเซิร์ฟด้วยทั้งเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วยเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะเอ่อ จี ที เอ V FiveM เนี่ยเพราะว่าคนมันเยอะนะครับ อะไรอะซื้อของเหรอ อ๋ออ๋อ shop นี่ไง ผ้าพันแผลครับ ซื้อนะครับ ที่ซ่อมรถมีไหม ปั๊มหัวใจสเก็ตบอร์ดอ่ะซื้อไว้สักอันหนึ่ง อ้าวไม่มีที่ซ่อมรถครับร้านนี้อ๋อนี่ไงชุดซ่อมรถ นะครับซื้อไปที่เราเราจะ ออกไปข้างนอกนะครับ โอเค เราขอพันเลือดก่อน เดี๋ยวนี้เริ่มเล่นเป็นแล้วนะ พี่เบียร์สอนพี่เล่น นะครับ ผ้าพันแผล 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 อ้าว หายไปแล้ว เรากดซื้อมาหรือยังเพื่อนๆ ผ้าพันแผล อ้าว อยู่ไหนอะ ปั๊มหัวใจ เฮ้ย ผ้าพันแผลเราไม่มีเหรอ เดี๋ยว กลับไปซื้อผ้าพันแผลก่อน ทำไมวิ่งท่านั้น อ่า ผ้าพันแผล อ๋อ ผ้าพันแผลมันเป็นสีเขียวๆ โอ้ย เราก็หาไปเถอะ นี่ไง เราก็หาไปเถอะ อ่า พันแผลก่อนนะครับ โอเค เราไปซ่อมรถต่อนะครับ ซ่อมรถนี่มายืนหน้ารถนะครับ แล้วก็กด เอฟ สอง เลือกซ่อมรถ ชุดซ่อมรถ อันนี้หัวใจแพ็คหู ชุดซ่อมรถ ชุดซ่อมรถนี่ โอเค เดี๋ยวเราจะซ่อมรถเสร็จเราจะไปซิ่งกันนะครับ นอกเมือง ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค รถสวยมาก โคตรจ้าบ เอาตูดยังแหกอยู่เลย โอ้ย ไฟเขียวด้วยนะ ไฟเขียวใต้ท้องรถ เราจะไปนอกเมืองกันนะครับ นี่ ไปตรงนี้ อ่า เอานี้ละกัน จะได้มองเห็นง่ายๆ ไป นะครับ ในเมืองไปแล้ว เดี๋ยวขอปรับเฟรมนะครับ จาก VSync เปิดไว้ มันจะ fix ที่ หกสิบ เราจะ off มันเลย เพราะว่าเราอยากจะให้มันได้ตามที่มันรีดได้นะครับ อ่า off เป็นที่เรียบร้อย ไป ช่วงแรกของการ render อาจจะมีอาการกระตุกนิดหน่อย ตอนนี้ เจ็ดสิบแปด เฟรม อ่า โอเค เจ็ดสิบสอง ไปกัน โอ้ย ในเมืองก็มีอากาศ ได้มีอาการอยู่เหมือนกันครับ สี่สิบแปด ห้าสิบสาม ไปครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรารอดูเลยว่านอกเมืองเนี่ย เฟรมจะทะยานไปที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน หกสิบหก เจ็ดสิบสาม นะครับ ตอนนี้ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับ แปดสิบห้า นอกเมืองนี่คือเฟรมรีดดีมากเลยนะครับ แต่ในเมืองก็ตามสภาพนะ ถ้าคนเยอะจัดก็เหมือนที่เห็น แต่ก็ถือว่าโอเค ลื่นไหลดีนะครับ แปดสิบเจ็ด เฟรมนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบ นะครับ ตอนนี้ แปดสิบเจ็ด เหมือนกัน เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้านอกเมืองนี่โอ้โหบอกเลย ลื่นจริงๆ ลื่นจริงๆ ไปครับผม เก้าสิบ เฟรมครับ แต่ที่พี่เกมแนะนำไว้นะครับเอ้ยมีคนด้วยไปไหนวะน่ะ ที่พี่เกมแนะนำไว้เดี๋ยวพี่เกมอย่าตั้งเป็นแบบ VSync on ไว้เพราะว่ามันจะล็อกเฟรมที่หกสิบนะครับมาเวลามันสวิงจะได้สวิงน้อยลงหน่อย อ่าแบบนี้ดีกว่านะครับตั้งค่า standard ไว้ให้น้องเลยนะเวลาเล่นก็จะได้เล่นแบบลื่นๆ โอเคนอกเมืองไม่มีปัญหาอะไรครับสบายมาก รถ drift รถ drift เออ มาเดี๋ยวเราไปตั้งค่าเป็นแบบล็อกเฟรมไว้นะครับ Desktop Graphic เราก็จะปรับ VSync เป็น on นะเพื่อที่จะให้มันวิ่งอยู่ที่หกสิบอ่าแล้วค่าสเปคของหน้าจอต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะปรับลดลงอีกได้ถ้าอยากเล่นในเมืองให้มันลื่นกว่านี้นะ อาจจะปรับลดลงนิดนึง นะครับเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะ พันหนึ่งอ่าลองดูพันหนึ่งสิ apply นะครับ เยส อุ้ยพันหนึ่งภาพมันก็ไม่ได้เลวร้าย นะครับภาพไม่ได้เลวร้ายอะไร ลื่นกว่าเดิมนะครับ เราจะไปหาซื้อของก่อน ดิฟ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  เติมมันด้วยอ่ะ เติมมันหน่อย อ้าวไม่มีคนอยู่เหรอ มันจะให้เรากด E ถูกไหม เฮ้ยไม่มีคนอยู่เหรอ ลุงสมนึกไปไหนเนี่ยเติมน้ำมันเท่าไหร่ จี ที จี ที อาร์ อ่าโอเค ถ้านอกเมืองเราตั้งเป็นแบบ Full เอช ดี เอ้ยเป็นแบบ เอช ดี ก็ได้นะเออไม่ต้องเป็นลดสเปคมันก็ได้บอกเลยว่าลื่นเช่นเดียวกันนะครับ พันสามพันสามนะ อ้าวเฮ้ยพันสามหายไปไหนนี่เจอละ พันสามนะครับ หกสิบคูณเจ็ดหกแปด อ่ะ ก็ลื่นเหมือนเดิมนะครับภาพชัดกว่าเดิมเยอะ โอเคครบขอบคุณมากครับลุงลี ตรงนี้มีร้านค้านี่ไม่ใช่ปะ เอาร้านค้าอยู่ไหนนี่ อ๋อร้านค้าอยู่ที่เดียวกันเลยเหรอ เฮ้ย ทางเข้าร้านค้าอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอละ โอเค วิ่งในเมืองก็ใช้ได้วิ่งนอกเมืองก็ลื่นดีนะครับไป อ๋อ อี พี นี้ยี่สิบนาทีเลยเหรอเนี่ยโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับ IGamePCcom กันด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่ติดตามกันมา ชุดแบบนี้สามารถสั่งกันได้นะทักกันไปที่ทางเพจ IGamePCcom พิมพ์แบบเดียวกันกับ YouTube เลยครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนนะครับมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดทุกคนเลยนะครับวันนี้พี่เกมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวพี่เกมขอเล่นเกมก่อนนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้า เยี่ยมเยี่ยม <laughs> ไปครับไป